เด็กๆ
คุณพ่อมาแล้ว
เอ้าเพนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เพนโทรเข้ามาที่บ้านค่ะ เห็นจี๊ดบอกว่าคุณออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าอ่ะยายใหม่ก็ไม่อยู่ด้วย เพนเลยแวะมาดูหลานๆค่ะ
แม่เพนซื้อขนมมาฝากน้องแพรเต็มเลยค่ะคุณพ่อ
นะครับ <laughs> ขอบใจมากเลยนะเพน ถ้าอย่างนั้นตามสบายเลยนะผมขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อนสิคะชน เพนซื้อของกินมาเยอะเลยค่ะ ชนหิวไหมคะ เดี๋ยวเพนจัดมาให้ค่ะ หรือว่าน้ำเย็นๆสักแก้วไหมคะ วันนี้รถติดอะ ชนน่าจะเหนื่อยนะคะ
ไม่เป็นไรขอบใจมากนะเพน
แม่เพนครับ ต่วนหิวแล้วอะ ไหนล่ะครับขนม
ได้จ้ะ เดี๋ยวนะไปเอามาให้นะ
พี่ว่าคุณเพ็ญแสงเนี่ยเขาแปลกๆไหม
แปลกยังไงวะ
ก็ตั้งแต่คุณผู้หญิงไม่อยู่เขาก็เข้ามาทำหน้าที่ทุกอย่างแทนคุณผู้หญิงซะไปหมดเลยพี่
อ๋อพี่เคยแอบฟังนะที่คุณผู้หญิงโทรศัพท์คุยกับเพื่อนนะเห็นบอกว่าคุณเพนเนี่ย <laughs> แยกทางกับสามีมาปีกว่าแล้ว
เหรอ โอ้ ไม่น่าล่ะฉันก็ว่าแล้วสงสัยเธอคงเหงา
อืม
โอ้ยนี่พี่ป่านนี้เนี่ยอยากย้ายมันขึ้นเต็มไปหมดแล้วเหรอ
ยังไม่นอนอีกเหรอลูก อ่ะเพน
แพรหลับไปแล้ว ส่วนต่วนก็อ่านหนังสืออยู่อะ เพนก็เลยอยากมาถามชนว่า อยากกินอะไรไหมคะ เดี๋ยวเพนหามาให้
ไม่เป็นไร ผมว่าจะไปออกกำลังกายสักหน่อยเนี่ย วันนี้ขอบคุณมากนะที่ดูแลเด็กๆให้
แต่ไหมบอกเพนไว้ว่า ให้ดูแลชนด้วยอะค่ะ
ขอบใจมากนะ ขับรถดีๆล่ะ
อย่าห้ามกันให้เสียเวลา ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ